ใช่จะหลุดเลยจะหลุด
เออ เออ เก็บไปทาง ลองโปรยดูสิโปรยยืดย่าลองโปรยดู
ไม่โปรยนั่นเขาขับโปรยอยู่ไปข้างหน้านู้น
นะ โอ้เราไม่ยังไม่ถึง
ตรงนี้ไม่มี
ก็แทรกไปข้างหน้าสิ
เออ
ไปโปรยไหมล่ะ
ไม่ได้ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง โปรยมาทางนี้ทีเก็บเลยให้ไหนก่อน แย่งกัน
ไม่แดงลงมา ร้อนจะตายเลย
แต่ว่านักขาน นักขาน นั่นอยู่กับนักขานนั่นนักขาน
ไม่เอา อย่าไปแย่งตังค์
แย่งตังค์มันจากข้างหน้าข้างที่ไม่มีตะกร้าหรอกเออ
อะไรเล่า
เออ ข้างหน้านู่นเขามีตะกร้าอยู่แค่นั้นแหละไม่มีเยอะ
กลัวกลัวกลัวก้มเก็บแล้วเขาเหยียบเราอะไร
เร็ว เร็ว จับ
มาแล้วมาแล้ว
เดินขึ้นเดินขึ้นบันไดไปสิแล้วก็ล้อไปนู่นน่ะ
อ่าก็ใจขึ้นไปดิ อย่างเงี้ยไปไปคนเดียวอ่ะ
ไม่ไปหรอกเฮ้ย อยู่ตรงไหนตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มาแล้วมันต้องรอและกล้องไม่สนและกล้องมันจะไปอยู่ทางไหนก็เรื่องของเขาเออเรื่องของกล้อง แล้วเดี๋ยวจะต้องโปรยทานก่อน
เอานี่ปุ่มหัวไว้ดิ ปุ่มหัวเออ
อ่านักบอลได้แบงค์
อุ้ยได้พอดีเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวย่าให้
โอ้ยเงิน
เออแบงค์ข้างหลังใครโยนไม่รู้
มีคนเหยียบไปแล้วด้วย เออดี
นักบอลได้ยี่สิบบาท
เฮ้ยมองข้างหลังเว้ยเออ ล้มเอา
เออ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างหลังอ่ะมันต้องมามองข้างหลังแล้วต้องดูกล้อง
เออล่มละล่มละ
มันจะไม่มองกล้อง
เออโลกเทวดา มังกร ไอ้ข้างหลัง มีคนจับ
เว้ย
แบงค์ก็โยนอยู่ข้างหลังนี่
เออไม่โดนแต่เมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีแบงค์จะกล้าไปหยิบแต่กลัวมันจะไปชนกับคน
มีแบงค์โยนอยู่ข้างหลังไม่รู้ใครโยนเออไม่รู้ใครโยนน้องบอล
แต่โยนของเอ้ย
โยนแบงค์ไม่ได้โยนเหรียญ เออที่แล้วเขาได้เยอะเขาแจกเป็นร้อยเขาเป็นร้อย
ไม่รู้ โอ้ยอาย โอ้
เออเออเขาแยกเขาแจกกันเขาแจกเป็นหมื่นๆ
อาย ค่อยดีอยู่ รอดูดีๆการโปรยทานอ่ะต้องรอดูดีๆรอดูช่วยดูด้วย
เออเออ
มาเมื่อไหร่เดี๋ยวโปรยทีเดียว
น้องบอลจะตั้งกล้องทำไมอ่ะ
โอเคเนาะถือกล้องอยู่
ระวังโทรศัพท์แตกนะ
โอ้ยอย่าปรับให้มันเร็วนะ
อ่า
โอ้ยอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคลิปเนี้ยขี้เกียจพูดเยอะ <laughs>
เดินตามนักการไหมนะ
ประมาณสามรอบนะครับประมาณสามรอบครับเนี่ย
อ่า ได้สองแล้วบ้างนะได้สองรอบแล้วนะ เออ เออ ไอ้แบงค์มันก็ไม่หลุดเว้ย <laughs> มันเขย่าจน
ไอ้เหนียวปล่อยไปเถอะ
มันเขย่าจนนั้นนั้นมันมัดยังไงของมันว่ามันไม่หลุดเลย อ่าเขย่าเขย่าก็ไม่หลุดเว้ย
มัดดีไง
อ่ามัดแน่นมาก
โอ้ยจะล้ม อันนี้เป็นคนห่วยค่ะ เออเอ้ย อะไรไม่เห็นเลยกลับไม่ได้ นะโอ้ยชนอะไร ชนนู่นชนนี่ เออเอาเข้าไป หกนาทีแล้วหยุดได้ เป็น เออ ไม่ใช่มันจับอีกมือนึง ห้อยนี่ไม่มีใครถือให้อ่ะถือให้หน่อยป่ะถือกล้องให้หน่อย
ฮะ
ไม่ต้องกดอะไรนะไม่ต้องไปจิ้มอะไรถือแบบไม่ต้องโดนอะไรไม่ต้องโดนอะไรมัน
อ่ะโน่นไปแย่งกับเขาข้างหน้านู่น
เนี่ย จะได้ตัวปิว
เออไปเออเนี่ยโน่นโน่น
เอ๊ะถ่ายถ่ายไอ้บอลด้วย
เออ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  อ่าย่าจะถ่ายที่น้องบอลไปแย่งกับเขาย่าจะถ่ายอ่ะ
โอ้ยเนาะ
<laughs>
โอ้ไปอยู่อะไรกันตรงนู้นแล้วคนจะเต็มทำไม
เออ อ่ะ
ไหน
ยังต้องต้องให้ได้หน้าโบสถ์ก่อนที่นี่มันไม่ได้หน้าโบสถ์ยัง
บนเอาให้ห้าสิบบาทเอาไหม
ฮะ เออ
สิบบาทลงกระเป๋า
โน่นน้องบอลขึ้นไปรอข้างบนโน่นไปขึ้นไปรอ
โอ้ยกล้องเอียงมาเนี่ย
น้องบอลขึ้นไปรอข้างบนโน่นเดี๋ยวเขาโยนมาให้ ไปดิ เออ เอาน้องบอล
เฮ้ยไม่ต้อง
<laughs> โน่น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 เขาโยนแล้วเขาโยนแล้วน้องบอล บอลไม่ได้สักอันเลย ย่าได้อันไหมอ่ะให้ย่าถือโทรศัพท์แล้วย่าก็ไม่ได้โทร
โอ้ยไม่เก็บมาตรงนั้นน่ะ เออเองก็ได้อ่ะโอ้ยเมื่อกี้นะ ได้สักอันหนึ่งดี
โถให้ตัวเอง
เออดูเย็นเนาะ
ไม่ใช่ กลัวอย่างหนึ่งคือไม่ได้กลัวแย่งไม่ได้นะกลัวว่าจะไปจับผิดเขาจะจับนู่นจับนี่มันไม่โดนคนอื่นเขา
ไอ้แพรไปไหนท้อง ท้อง ท้อง
เออ
ไอ้แพรไปไหนอ่ะ
คนอื่น
แพร
ต้องผัดกันนะ จริงไม่ต้องเก่งกว่าเดินด้วยนะ
เอาเขาใช้ย่ามาไหว้มั้งเขาใช้ย่ามาไหว้มั้ง
โอ้ยคลิปนี้แปลก
ผ่านผ่าน ครับเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นไปเพิ่นนั่งผ่านมาเพิ่นเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี้เพิ่นเลยมามาเลย
สิบนาทีมั้ง
เออ
ไปเรื่อยจนกว่าแบตมันจะ เหลือสองเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะให้กดหยุดวิดีโอฮะถ้าแบตเหลือสองเปอร์เซ็นต์เนาะก็คลิปนี้ก็หยุดอาจจะเป็นแบตสองเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็นี่
ก็อย่าไป
เมื่อวานไหนวะ
อย่าไปข้างในอ่ะ
โอ้อย่าไปแย่งกันตรงนั้น
เออนั่นแหละเอาครบยังสั่งแล้วไหม มีแต่แบงก์แล้วมันไม่ไกลหรอก
อ๋อเนี่ยคือเดินห่างแล้วเพื่อจะอยู่
เขาสมทบกันใหญ่
เอาเรียกไกลๆเลย
มันมันพับหมดแล้ว
โปรยไปเนี่ย
ต้องลงไม่ได้แล้วเข็มขัดคาด
นะ มองไม่เห็น โอ้ไปลองตรงนู้นน่ะ
เออ
โยน โยนแล้วมันยังเก็บก็คือไม่อยากจะไปจับเดี๋ยวไปจับโดนขาคนอื่นโดนอะไรอื่นก็มันจะเรียบร้อยเอาถ้าเป็นคนจับเป็นคนจับมั่วๆหน่อย <laughs> กลัวไปโดนขาคนอื่น
น้องบอลมา
จับไปโดนขาคนอื่น ก็เลยไม่กล้าจับเยอะ เอาแค่พอดีพอประมาณพอ
ก็พยายาม ลมมันไม่
สบายเลยสบายเลย
มันไม่กองแสง
เอาเอาอันนี้มาสิทำให้ด้วยสิ โอ้ยทุกคนมันที่หาเหตุที่จับ เงินไม่ค่อยได้เพราะมันไม่อยากไปจับเดี๋ยวไปโดนขาคนอื่นเนาะว่าถุงคนอื่นโดนอะไรอีกก็มันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากทำ ก็โปรยพอประมาณ ดีนะจะเห็นเป็นผู้ใหญ่ถ้าเห็นเป็นเพื่อนนี่ก็คือไม่เหลือแล้วเบียดกันเต็มนะแต่นี่ไม่กล้าเบียด เบียดไม่ได้มารยาทไม่มี เหลืออะไรแล้วนี่คลิปนี้สิบนาทีแล้วด้วย
ร้อนร้อนหน้าร้อน
ไม่กล้าทำอะไรเยอะ กลัว
ยังไม่
โอ๊ย ล้มไปเลย ลื่น นี่นี่ได้แล้ว ล้มไปดีดีนะแบบเห็นแล้วมันปุ๊บเจ็บตัวหน่อยไม่เป็นไรได้เงิน คนป่วยเก่งๆอ่ะคนให้คนรับเก่งๆอ่ะน่าจะดีมางานนี้บ่อยๆอ่ะ โอ้ยขา โอ้ย
ไม่ดูคนนี้
เอออะไร โอ้ยไม่ทัน แล้วว่าจะเอา อันนึงนะขาเป็นแผลเลย ตรงนั้นน่ะ โอ้ ไม่คุ้มแล้ว ก็โยน แล้วคนมันเยอะแล้วดูสิเวลาจะเบียดคนอื่นแบบผลักคนอื่นมันก็อะไรนี่จะผลักเหมือนกันนะ ผลักคนอื่นไม่ได้มันก็มาเจ็บกันมันก็ลำบาก ต้องหมาคนอื่นอ่ะเข้าใจป่ะก็ไม่อยากจะทำอะไร มาลงมารยาทด้วยตอนนี้เป็นขาเป็นแผลจริงเนี่ย แผลมั้ง โอ้ยเอาวิดีโอ
ร้อนร้อน
ใครเอาไปทำ YouTube ไปทำ YouTube ครับ ไปหา